ว่ามันดังจากจุดไหนนะ
เวลาเหยียบคลัตช์แล้วมีเสียงดังเอียดเอียดเอียดนะครับก็คือรถที่ถูกใช้งานมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะครับ 5 ปีขึ้นไป บางคันอาจจะ 10 ปีดัง
มันดั
หรือบางคันอาจจะ
งแรงน่าเกลียดมากนะครับดู
5ปีแล้วแต่นะครับ มาดูโครงสร้างของ ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไอ้ที่วงกลมอยู่นี่ก็คือจุดที่เขาต้องให้ใส่จาระบีนะครับ ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ และ ที่อยู่ในห้องเกียร์นะครับ อยู่ใน หัวหมู ก็จะเป็นลูกศรชี้สีดำชี้ว่าต้องใส่จาระบี นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งที่มาของเสียงนะครับ ก็คืออยู่ในหัวหมูของเกียร์นะครับ เราต้องมาอยู่ใต้ท้องรถ แล้วก็เอาตัวยางหุ้มออก ถึงจะมองเห็นชิ้นส่วนภายในของ ระบบคลัตช์นะครับ ในส่วนของพื้นที่ในการนั่งอยู่ใต้ท้องรถ เราจะต้องใช้ขาตั้ง 3 ขา 2 ตัว ค้ำยันล้อหน้าเอาไว้ ตรงบริเวณปีกนกนะครับ ส่วนแม่แรงเราก็ขึ้นตรงกลางนะครับตามภาพเลยนะครับ เราจะขึ้นแม่แรงตรงกลาง เราจะได้มีพื้นที่ในการนั่งเพื่อที่จะไปทำการ ดูปัญหาดูแรงของเสียง ว่าเสียงมันมาจากอะไรนะครับ เราจะได้มีพื้นที่ในการทำงานนะครับ ความปลอดภัยก็คือเราต้อง ให้ขาตั้งมันอยู่ในเบ้านะครับให้ตัวปีกนกมันอยู่ในเบ้าของขาตั้งนะครับ เวลา เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ ลุงได้ใช้น้ำยาอเนกประสงค์ฉีดเข้าไปในแหล่งของเสียงนะครับ โดยที่ยังไม่ได้เอายางหุ้มออก ปรากฏว่ามันไม่หายนะครับ เนี่ยฉีดเข้าไป ตรงจุดที่เกิดเสียงนะครับ ฉีดไปแบบเยอะพอสมควร แล้วก็ลอง เหยียบดูนะครับ อันนี้ต้องใช้คน2คนครับ ก็คือให้ทางอีกคนหนึ่งเหยียบคลัตช์แล้วเราก็ฉีด ปรากฏว่ามันไม่หายนะครับ ฉีดไปเยอะเนี่ยดูการกดใส่ไปเต็มที่เลย แต่ว่ามันก็ไม่หายนะครับ
เหยียบปล่อย
แสดงว่ามันต้องมีอะไรปิดกั้นอยู่นะครับ
เหยียบอีก ไม่หาย
พอฉีดน้ำยาโซแนกเข้าไปแล้วมันไม่หายก็เลย ถอดยางหุ้มออก แล้วส่องดูปรากฏว่า มันมียางหุ้ม ตัวเดือยที่รองรับ ไอ้เหล็กคานเหล็กหรือว่าตีนผีข้างในนี่ครับมันมี ยางหุ้มอยู่ ก็เลยต้องหาวิธีการแก้ไขใหม่นะครับ นี่ครับมันมียางหุ้มอยู่นะครับลุงกัญพยายามส่องเข้าไปดู ถึงว่าเราฉีดเข้าไปแล้วมันก็ยังไม่หายนะครับ
นี่เราเขี่ยให้
โดยปกติการซ่อมลักษณะนี้อาจจะต้องยกเกียร์ลงมานะครับ
ไอตัว ยาง
แต่ว่าลุงกัญจะไม่ยกเกียร์ลง
หุ้มมันออกนะครับ
ก็จะใช้วิธี
แล้วก็ฉีดเข้าไปในยางหุ้มนี่นะครับ
คือใช้ไขควงเขี่ยตัวยางหุ้มออกนะครับยางหุ้มเดือยออก แล้วก็ทำการ ฉีด
เขี่ยให้มันเป็นช่องว่างแบบนี้นะครับ
น้ำยาอเนกประสงค์หรือน้ำยาโซแนกนะครับ ฉีดเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในที่ตรง
แล้วเราก็ฉีดเข้าไป ในนี้นะครับ
ที่ลุงกำลังพยายามจะเขี่ยให้มันเปิดแผลให้มันอ้าออกนะครับ
มันมีไอ้ยางหุ้มอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็คือเขี่ยให้มันอ้าออกเสร็จแล้วแล้วก็ฉีดไปตรงบริเวณด้านในของยางหุ้มนะครับ
เราใช้ ไขควงเขี่ยให้ยางหุ้มมันอ้าออกแล้วก็ฉีดเข้าไปในนี้นะครับ
เสียงมันเลยหายไปนะครับ เสียงมันลดลงครับ ตอนนี้เสียงด้านล่างนี่หายไปแล้วนะครับ
ไขควงเขี่ย
แต่ว่าเสียงเนี่ย จะไปดังอยู่ด้านบน
ยาง บูทหรือว่ายางหุ้มออกก่อนแล้วก็ฉีดเข้าไปในโลกนี้นะครับ
ก็คือ ตรง ชุด บริเวณที่เราเหยียบคลัตช์ด้านบนนะครับ
ตัวเดือยมันมียางหุ้มอยู่นะฉีดเข้าไปในนี้ครับเสียงมันก็จะหายนะครับ
นี่ลุงกัญใช้ไขควง เขี่ย ให้
เสียงเหยียบคลัตช์นะครับ
ยางหุ้มมันอ้าออก แล้วก็ฉีดน้ำยาโซแนกเข้าไปนะครับ
หลังจากฉีดโซแนกเสร็จเราก็ใส่ยางหุ้มเหมือนเดิมนะครับ เวลาเหยียบคลัตช์ดังนะครับ ตอนนี้ด้านล่างผมแก้ไขแล้วการฉีดโซแนกเข้าไปนะครับ ด้านล่างมันไม่ดังแล้วแต่เหลือด้านบน ไม่รู้ว่าดังจุดไหนครับเดี๋ยวจะลองฉีดโซแนกดู ว่ามันดังจากจุดไหนนะครับ มันดังแรงน่าเกลียดมากนะครับดู
หลังจากที่ลุงกัญฉีดโซแนกเข้าไปกับชุดคลัตช์ด้านบนแล้วปรากฏว่าเสียงมันดีขึ้นนะครับ เสียงมันเบาลง แล้วก็เริ่มหายไปเรื่อยๆครับ เริ่มทยอยลดเสียงลดลงนะครับ ต่อไปคงต้องใช้ตัวจาระบี ทานะครับ ที่ถูกต้องนะครับโชคดีมีเตียงใช้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ